ด้วยความยินดีแล้วก็ ขอต้อนรับสมาชิกทั้งเก่าทั้งใหม่เข้าสู่ช่วงการที่เฮาสิฟอร์มผลงานปีที่แปดของหมอลำใจเกินร้อยด้วยความยินดีครับขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ ไว้วางใจคือว่าหม่องนี้สิเป็นหม่องทำมาหากินหม่องเพิงหม่องอาศัยของทุกๆคนแล้วก็มาฝากชีวิตมาใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหม่องนี้นะครับก่อนอื่นก็สิก่อนผมสิ เว้าเรื่องต่างๆก็สิให้แอนอรดี ให้กำลังใจทุกคนก่อนครับ
ค่ะกะยินดีต้อนรับนะคะสมาชิกของหมอลำใจเกินร้อยบ่ว่าสิเป็นทั้งเก่าและก็ใหม่ค่ะ อันนี้ก็สมาชิกใหม่คือกันเด้อแต่ว่าก็ตื่นเต้น <laughs> ที่ได้มีโอกาส มา ให้กำลังใจในมื้อนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนมีความฝันและก็มีเป้าหมายที่ได้เดินทางมามื้อนี้ และก็นี่ก็คือโอกาสแล้วนะคะได้มีโอกาสเฮ็ดแต่หลายคนนี่อาจสิบ่ได้มีโอกาสจั่งซี้แต่ว่าตอนนี้ทุกคนมีโอกาสแล้วโอกาสได้ทำตามความฝันโอกาสได้มีอ่างานได้มาหาเงินแล้วก็ได้มาเฮ็ดในสิ่งที่รักก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ อ่า อดทนพยายามบ่ว่าในมื้อข้างหน้ามันสิเป็นจั่งใดเจอกับปัญหาอิหยังก็ขอให้อดทนแล้วก็ ขอให้หนักแน่นแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในองค์กรแล้วก็ในบ้านหลังนี้นะคะ เราสิพาทุกคนไปสู่ยังเป้าหมายค่ะก็ขอเป็นกำลังใจ
หลายกว่านี้เนาะมื้อนี้ การปฐมนิเทศวัตถุประสงค์คือ ได้มาทักทายมาเจอกัน แล้วก็ได้มาบอกเรื่องสำคัญคือเรื่องเฮาสิอยู่นำกันแบบไหนสิดูแลกันแบบไหนทุกอย่างจะเว้าหมดภายในมื้อนี้นะครับแล้วให้เฮาตัดสินใจในมื้อนี้ว่า เขาไม่ก็เลยบ่แล้วก็เลยต้องไปบูรณะหม่องเก่า นะฮะหม่องเก่าก็ไปใส่ฝ้าใส่ไฟใส่ปูกระเบื้องเอียงให้เรียบร้อยทาสีใหม่ให้เฮานะแต่ว่าปกติทุกปีมาก็บ่เต็มดอกแต่ปีนี้ก็เต็มนะครับ พอมันมาอยู่หลายๆคนมันก็มีกติกาเนาะผมตีไปหาของแล้วก็คือให้ถอดรองเท้าเข้าไปนะครับแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังนะครับห้ามสูบบุหรี่ในห้องนอนถ้าผู้ใดดูดบุหรี่ไหนใครดูดบุหรี่บ้างครับยกมือหน่อย ถ้าดูดบุหรี่ก็ออกมาดูดข้างนอกนะครับออกมาดูดข้างนอกเพราะเขาอยู่กับหมู่หมู่บางคนส่วนมากคนบ่สูบนี่ก็สิเหม็นนะครับห้าม เล่นการพนันห้ามมั่วสุมกันในหันนะครับ คันสิห้ามมักกันเนี่ยคือสิห้ามบ่ได้เนาะ อันนั้นแล้วแต่เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่า เราต้องเกรงใจเพื่อนๆนะครับห้ามทะเลาะวิวาทห้ามเสียงดัง